สวัสดีครับ ผมสุริซ่านะครับคอรับนิสปอร์พูและซาซ็อกเกอร์นะครับวันนี้เรากลับมาเจอกันวันศุกร์สุดสัปดาห์ส่งท้ายเดือน สามสิบ พฤษภาคมนะครับวันนี้โปรแกรมฟุตบอลยังคงมีลีกรองที่น่าสนใจน่าติดตามพอสมควรนะครับในส่วนของบทวิเคราะห์คลิปนี้ผมจะโฟกัสไปที่สองคู่นะครับในฟุตบอลคิงส์คัพซาอุดิอาระเบียและดิวิชั่นหนึ่งไอซ์แลนด์อย่างละหนึ่งคู่นะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณเลยก็แนะนำนะครับราย at swn แปดเก้า เรื่องการเงินมั่นคงปลอดภัยครบครันและตอบโจทย์ทุกอย่างรวมถึงสามารถรับชมฟุตบอลสดฟรีทั่วทุกมุมโลกได้แบบจัดเต็มฝากไว้ที่ราย at swn แปดเก้า เอาไว้ด้วยนะครับ วันนี้ครับคู่แรกไปกันที่ฟุตบอลถ้วยคิงส์คัพซาอุดิอาระเบียรอบชิงชนะเลิศนะครับเป็นการเจอกันระหว่างอัล อิตติฮัดพบกับอัล-คัดเซีย คู่นี้เตะกันที่เมืองเจดดาทำให้ความได้เปรียบเรื่องสภาพแวดล้อมเสียงเชียร์อัล อิตติฮัดได้เปรียบพอสมควรนะครับและพวกเขาเพิ่งจะคว้าแชมป์ลีกมาความมั่นใจเต็มเปี่ยมนะครับวันนี้กุนซือโรรองบองจะกลับมาใช้ชุดใหญ่นะครับมิดฟิลด์คู่กลางเอ็นโกโรกองเต้จับคู่กับฟาบิโยแนวรุกมีอูไนเอนันเดสอุเซมอาอูอาและสตีเฟนเบิร์กไวคอยปั้นเกมหน้าเป้าจัดคาริมเบนเซม่าราตาข่ายถือว่าจัดเต็มวันนี้เจอกับทางอัล-คัดเซียนะครับซึ่งผลงานในลีกภาพรวมถือว่าทำได้ดีนะครับพวกเขาจบอันดับสี่ของตารางนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเจาะลึกรายละเอียดแท็กติกการเล่นกุนซือมิเชลช่วงหลังดูแผ่วลงไปนะครับแล้วก็ยามเล่นเกมใหญ่เจอคู่แข่งที่แกร่งกว่าเนี่ยพวกเขามักจะไม่สามารถยืนระยะได้นะครับแม้วันนี้พวกเขาจะกลับมาใช้นาโชเฟร์นันเดสอดีตกองหลังเรอัลมาดริดกับปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองเป็นตัวจริงนะครับแต่ภาพรวมเรื่องของขุมกำลังประสบการณ์เนี่ยยังดูค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับยิ่งวันนี้มาเล่นที่เมืองเจดด้าทำให้เสียเปรียบเรื่องสภาพแวดล้อมกับเสียงเชียร์เพิ่มมากขึ้นนะครับรูปเกมคู่นี้อาจจะสูสีไม่หนีห่างกันมากนะครับแต่ผมมองนะครับว่าอัล อิตติฮัดมีความครบเครื่องมีความเขี้ยวมากกว่าสุดท้ายบทกันไปแล้วเชื่อว่าอย่างน้อยจะไม่แพ้นะครับแล้วเผลอครับมีโอกาสเฮเต็มด้วยการเช็คบินเอาชนะได้ในเวลาปกติเชียร์อัล อิตติฮัดนะครับในคู่นี้ส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่ฟุตบอล ดิวิชั่นหนึ่งไอซ์แลนด์นะครับเป็นเกมระหว่างเคฟราวิกเปิดบ้านพบ เอช เค เคฟราวิกฟอร์มการเล่นร้อนแรงนะครับพวกเขาชนะสามจากสี่นัดแรกตอนนี้รั้งจ่าฝูงเล่นกันแบบมั่นใจนะครับและเกมรุกต้องบอกนะครับว่าดุดันอันตรายเป็นอย่างยิ่งพวกเขายิงรวมถึงสิบห้าประตูจากสามนัดหลังสุดนะครับเรียกว่าเกมรุกจัดจ้านวางคนได้วันนี้เปิดบ้านเจอกับทาง เอช เค นะครับซึ่งฟอร์มการเล่นไม่ค่อยนิ่งนะครับเกมรุกดีแต่เกมรับก็พร้อมจะเสียประตูนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ภายใต้รูปเกมที่เปิดแรกกันเข้าทางเจ้าถิ่นที่หมัดเกมรุกหนักกว่าเล่นต่อหน้าแฟนบอลสุดท้ายเชื่อว่าจะสามารถตบเอาชนะได้ตามต้องการเชียร์เคฟราวิกนะครับวันนี้ครับสองคู่ในคลิปนี้ฟุตบอลลีกรองของเอเชียและยุโรปวันนี้นะครับเชียร์อัล อิตติฮัดและเคฟราวิกขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงเฮงรวยไปเจอกันแบบพรุ่งนี้สวัสดีครับ